สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมโครงการปาล์มสปริงไบร์ทนะคะ ซึ่งเป็นทำเลที่อยู่แถวสนามบินนะคะ แบบบ้านที่เราจะพามาดูก็คือทาวน์โฮมแบบเดียวของโครงการนะคะ ชื่อว่าศุภศรณ์ค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยถึง 119 ตารางเมตรนะคะ ภายในประกอบไปด้วย 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ แล้วก็ 2 ที่จอดรถค่ะ พื้นที่ชั้นล่างนะคะ ยังสามารถแบ่งโซนเป็นโซนห้องนั่งเล่น แล้วก็โซนทานอาหารได้อีกด้วยค่ะ ด้านล่างนะคะจะประกอบไปด้วยห้องน้ำ1ห้องค่ะ ซึ่งสุขภัณฑ์ที่ใช้นะคะก็คือได้มาตรฐานแน่นอนค่ะ เรามาต่อกันที่ชั้น2นะคะ ชั้น2จะแบ่งเป็น3ห้องค่ะ เราสามารถจัด3ห้องนี้เป็นห้องนอน หรือจะเป็นห้องทำงานแบบนี้ก็ยังได้เลยนะคะ ห้องนอนที่2ค่ะ ก็ยังสามารถจัดแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องนอนใหญ่นะคะ ภายในของห้องนอนใหญ่นะคะ ยังมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานมากค่ะ แถมภายในห้องยังกว้างมากๆอีกด้วยค่ะ เรามาดูสิ่งอำนวยความสะดวกกันบ้างค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะค่ะ ระบบความปลอดภัย 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็การเข้าออกจะเป็นระบบคีย์การ์ดนะคะ ภายในจะมีทั้งสวนสาธารณะ สโมสร แล้วก็ฟิตเนสค่ะ สนใจเข้าชมโครงการนะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ อย่าลืมมาจองกันเยอะๆนะคะ